เจริญธรรมท่านญาติโยมทั้งหลาย วันนี้จะได้ อัญเชิญศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสนทนาพูดคุยกับท่านญาติโยมเมื่อคราวตอนที่แล้ว ได้พูดคุยไว้ว่า เมื่อถึงที่ว่าสิ่งที่ทำให้จิตใจ มืดมนน่ะมีอะไรบ้าง สิ่งที่ทำให้ จิตใจของคนเราเกิดความขุ่นข้องหมองมัว มืดมน กลายเป็นคนไม่มีเหตุผลขาดความรู้สึกชอบดีนั้นได้แก่กิเลสสามตระกูลคือ ตระกูลกิเลสตระกูลโลภะความอยากได้ ในทางทุจริตผิดศีลธรรม กิเลสตระกูลโทสะความคิดประทุษร้ายอาฆาตพยาบาทจองเวร กิเลสตระกูลโมหะความหลงโง่เขลาเบาปัญญา ในข้อนี้ท่านญาติโยมต้องทำความเข้าใจ และตามกันมาว่า กิเลสตระกูลโลภะเนี่ยความจริงมนุษย์เราทุกคนยอมมีความย่อมมีความต้องการอยากได้ปัจจัย ต่างๆเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่ม สถานที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคความ ป่วยไข้เป็นต้น ตั้งแต่เป็นเด็กจน กระทั่งเติบโต และเมื่อเติบโตขึ้น มาแล้วความอยากได้สิ่งต่างๆก็มีมากขึ้นตามลำดับ อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้อยากได้ อย่างนู้น จนกระทั่งตัวเองก็หา ให้ตัวเอง ไม่ทัน เพราะความอยาก มันพองตัวมากขึ้น ยิ่งเมื่อมีความมีครอบครัวแล้ว ความต้องการซึ่งเคยมี เพื่อตัวเองคนเดียว ก็กลับต้องขยายโครงการออกไปเป็น ความต้องการเพื่อคนอื่นๆเพิ่ม ขึ้นอีกเป็นจำนวน มากมาย เมื่อไม่ได้ตามที่ปรารถนาก็ทำให้เกิด ความทุกข์เดือดร้อน นานาประการ การที่จิตของคนเรา ถูกความอยาก ที่ขยาย ตัวมากยิ่งขึ้น จนกลาย เป็นโลภะอยากได้ในทางทุจริต เข้าครอบงำ แผ่เผาแล้วก็เกิดความ อยาก อย่างรุนแรง จนทำให้ผู้นั้นกลายเป็นคนหิว คือเกิดความหิวทางใจ ถ้าอยากน้อยก็หิวน้อยอยากมากก็หิวมาก ธรรมดาของคนเราเมื่อใจถูกความหิว แผดเผาเข้ามามากๆการตัดสินใจ เพื่อให้ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาบำบัดความหิวนั้น ย่อมกระทำได้เร็วคือ คนหิวตัดสินใจเร็ว กว่าคนไม่หิวเช่นคนที่หิวข้าว เมื่อยามยัง ไม่หิวก็ยังรู้จัก เลือกอาหารรู้จักติอาหารที่ไม่สะอาด แม้แต่สงสัยว่าจะ ไม่สะอาดก็ติ แต่พอเกิดความหิวขึ้นมาแล้ว สิ่งที่จะติลดลง ถ้าไม่สกปรก จนเกินไปหรือไม่เห็นด้วยตัวเองก็ไม่ ไม่ติ รับประทานได้ถ้าความหิวเพิ่มมากยิ่งขึ้น การ ติอาหาร ว่าไม่สะอาดหรือ ก็ลดน้อยลงลดน้อยลงจนกระทั่งว่า ถ้าหิวถึง สุดขีดแล้วก็รับประทานได้ทั้งๆที่อาหารนั้นไม่สะอาดเลยนี่ เป็นเพียงความหิวทางกายนะญาติโยม ส่วนความหิวทางจิตใจ เพราะถูกความอยากเข้าเผาเผาผลาญ เพศเผานั้นก็ ทำให้บังคับบังเกิด อาการคล้ายๆกัน ถ้าความอยากน้อยลงก็รู้สึกว่า ลาภที่ น่ารังเกียจมีมากแต่ เพียงเกิดความสงสัยว่าลาภที่ได้มานั้นจะไม่ ค่อยสุจริต เพียงเท่านี้ก็เกิดความรังเกียจขยะแขยง ครั้น ความอยากเพิ่มมากขึ้นไปแล้ว ลาภที่น่ารังเกียจนั้นก็ลดน้อย ลดน้อยลง ถ้าความอยากแก่กล้ารุนแรงยิ่งขึ้นจนกระทั่งที่สุด กลายเป็น ความโลภแล้ว ก็จะทำให้ ไม่เห็นว่ามีอะไรที่น่ารังเกียจเลย ขอให้ได้มา ก็แล้วกันใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน ใครจะด่าใครจะว่าใครจะ สาปแช่งอย่างไรก็ช่างมันกลายเป็นคนใจบอด ใจมี มืดมนเป็นคน ไม่มีเหตุผล ดังพุทธภาษิตว่า คนที่ถูกความโลภหรือโลภะความอยากได้ ในทางทุจริต เข้าครอบงำจิตใจ เสียแล้ว ย่อมไม่รู้ ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ ย่อมมองไม่เห็นความถูกต้อง ความเหมาะสม เหตุผลตามความเป็นจริง โลภะความโลภความอยากได้ใน ทางทุจริต เข้าครอบงำนรชนใด คราวใด ความมืดมนแห่งจิตใจย่อมมี ในความในคราวนั้นดังนี้ คนที่ถูกโลภะความโลภอยากได้ในทางทุจริตเข้าครอบงำจิตใจ ทำให้เกิด ความมืดมนเสียแล้วก็จะ รับก็จะกลับกลาย เป็นคนเห็นผิดเป็นชอบ ลืมตัว ลืมศักดิ์ศรีของตัว ยอมเป็น ยอมเสียเกียรติยศชื่อเสียงวงตระกูล กล้าประพฤติทุจริตได้โดย ประการต่างๆดังที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ คนผู้มีความอยากย่อมกระทำความชั่ว ไม่กลัวความชั่วและไม่ละอายต่อบาปกรรม เห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละ กฎมีกติกามีวางไว้ชัดเจน เพราะความอยากความหน้ามืดหน้าบอดตามัวเกิดขึ้น ก็ทำให้มองไม่เห็น กลับมองเห็นชั่วกลับกลายเป็นดี เห็นสิ่งที่ผิดกลับกลายเป็นถูกนี่แหละ คือความอยากที่มีปัญญา ที่มีตัวความอยากครอบงำจิตใจ ทำให้เหตุผลนั้นดับไปทำให้ความเหมาะสมไม่มีความให้ความถูกต้องไม่เกิดขึ้นแต่บุคคลเหล่านี้ก็จะทุกเวทนาในภายหลัง อย่างน้อยก็ทุกข์ใจถูกสาปแช่ง ถูกตำหนิติเตียน ถูกดูถูกดูแคลน จิตใจของผู้ถูกดูแคลนอาจจะพูดกับปากได้ว่าไม่เป็นไร แต่จิตใจของคนเราเนี่ยนะ น้ำหยดลงบนหินยังกร่อนจิตใจเราเนี่ยถูกตำหนิทุกวันทุกวันเนี่ยความเศร้าหมอง ความจริงความเศร้าหมองของจิตและใจเนี่ยมันจะหมดไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยความเศร้าหมองมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าถูกประณามถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลา ไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอก ที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาจะทนทานต่อสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะมนุษย์เหล่านี้ ปุถุชนเหล่านี้ตกอยู่ในโลกธรรม หลงไหลอยู่ในโลกธรรม ชอบสรรเสริญ นะชอบมีความสุข ชอบได้ยศชอบได้ลาภ แต่เมื่อมันเสื่อมไป เสื่อมยศเสื่อมลาภเสื่อมความสรรเสริญนินทามันเกิดขึ้นจิตใจก็ย่อมไขว้เขวจิตใจก็สับสน จิตใจก็ฟุ้งซ่าน นานๆวันก็เป็นทุกข์ตลอดเวลา เป็นทุกข์เหมือนกับต้มน้ำร้อนอ่ะ ยิ่งใส่ไฟมันยิ่งเดือดยิ่งพลาด เพราะฉะนั้นกรรมชั่วเนี่ยไม่ทำซะเลยดีกว่า ท่านญาติโยมทั้งหลาย กรรมชั่วเนี่ยไม่ทำซะเลยดีกว่า คนที่ ถูกโลภะความอยากได้ ในทางทุจริตเข้าครอบงำจิตใจ ทำให้เกิดความมืดมนเสียแล้ว ก็จะกลายเป็นคนเห็นผิดเป็นชอบ ลืมตัวลืมตนลืมศักดิ์ศรีดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หิริโอตตัปปะเนี่ย เป็นหลักธรรมที่สำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรมีที่ทุกคนควรมี คือละอายต่อการกระทำบาปกรรม นะละอายแล้วไม่ทำแล้วก็กลัวเกรงบาปกรรมนั้นที่จะเกิดขึ้นตามสนองแก่ตัวเองด้วย ฉะนั้นกิเลสตระกูล เมื่อกิเลสตระกูลความ โลภะความอยากได้ดังที่อธิบายมาโดยย่นย่อแล้วนั้น ทีนี้ส่วนกิเลสตระกูลโทสะ เพราะเหตุที่คนเรามีความอยากเป็นทุนเดิม เป็นเชื้ออยู่ภายในจิตใจเป็นประจำตลอดมา อยาก อย่างนั้นอยากอย่างนี้อยากอย่างโน้น เมื่อไม่ได้ดังใจอยาก ไม่ได้สมกับที่อยาก หรือมีอะไรขัดขวางความอยากเสีย ความไม่พอใจก็เกิด ขึ้นมาทันที อรติความไม่พอใจ อาการที่จิตใจเกิดความไม่พอใจนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของกิเลสตระกูลโทสะ อันความไม่พอใจนี้เรียกว่าอารติ ซึ่งมีอาการยังไม่ รุนแรง เป็นเพียงความรู้สึกภายในจิตใจเท่านั้น ถ้าระงับเสียได้ทันควัน ทีก็ไม่เกิด ความเสียหายอะไร เพียงแต่ทำให้จิตใจขุ่นมัว ไปชั่วขณะเท่านั้น ปฏิฆะ ความขัดใจ ถ้าไม่ รีบระงับเสียก่อนปล่อยให้กำเริบต่อไป ความไม่พอใจนั้น จะมีอาการรุนแรงขึ้น เป็นปฏิฆะคือความขัดใจ หายใจไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยคล่องใจ ที่ขัดใจก็ เสียเนื่องมาจาก ไม่พอใจ ไม่ชอบใจนั่นเองอะไรที่ตาม อะไรก็ตามถ้าพอใจถ้าชอบใจเสียแล้ว ก็ไม่ขัด ที่ขัดก็เพราะไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจนั่นเองจิตใจของคนเรา ที่ถูกอารติ ความไม่พอใจเข้าครอบงำ เปรียบเหมือนจมูก ได้กลิ่นเหม็น อับอับทำให้เกิดความไม่พอใจ แต่ถึงขั้นถูกปฏิฆะ ความขัดใจเข้าครอบงำนี้เหมือนกับจมูกมีอะไรอุดทำให้ ระบบการหายใจ เกิดติดขัด จำเป็นต้อง ดิ้นรน หาทาง แก้ไขทันทีเพื่อ ให้พ้นจาก ภาวะเช่นนั้น ธรรมดาจิตใจของคนเหล่านี้ ถ้าเกิดขึ้น ถ้าขัดขึ้นมาแล้วจะคิด อ่านอะไร ก็ไม่ค่อยคล่องไม่สะดวก คิดไม่ออกคิด ไม่ไปทำ จะทำอะไรอะไรมันก็ไม่ มันก็ให้ขัดข้อง ไปหมดคือจมูกมันขัด ถ้าสามารถระงับความขัดใจ ได้ในขั้นนี้ ก็ยังไม่เกิดความเสียหายอะไรมากนักเพียงแต่ก่อให้เกิดความอึดอัดรำคาญใจทำให้ เสียความสุขใจไปบ้างเท่านั้น โกธะความโกรธ แต่ถ้าบุคคลใด ไม่สามารถระงับ อารมณ์เสียในขั้นนี้ ความขัดใจนี้จะกำเริบ รุนแรงขึ้นไป ถึงขั้นโกธะคือความโกรธ ซึ่งเป็นอาการแห่งจิตที่เกิด ความเดือดดาล ความเดือดพล่าน อันเป็นสัญญาณแห่งความหายนะ เสียหายที่จะเกิด ขึ้นตามมา ความโกรธซึ่งมีอาการเดือดดาล เดือดพล่านนั้น เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วย่อมทำให้จิตใจเกิดความ เร่งร้อน กระสับกระส่าย กระวนกระวาย ทำให้เกิดความ ร้อนวูบวาบไปตามบริเวณใบหน้าและ ตลอด ไปทั่วร่างกาย ถ้าเกิดความโกรธจัดๆก็ถึงกับ ตัวสั่นปากสั่น หน้าแดงตาลาย ต้อง ขบ กรามกัดฟัน ระบบการหายใจผิดปกติหัวใจเต้นเร็ว จิตใจ จะสั่น สั่งงานโดยปราศจากเหตุผล และลามไปถึง ไม่มีเหตุผล โกรธถูก แต่ลุกลามไปถึงพ่อแม่ เปรียบเสมือนการจุดไฟเผาบ้าน แม้จะตั้งใจเผาบ้าน ที่โกรธ เพียงหลังเดียวเท่านั้น แต่เวลาไฟไหม้แล้วมันก็ลุกลามไปให้บ้าน ใกล้ๆเคียงนั้นฉันใด คนเราเวลาโกรธก็เป็นฉันนั้น เหมือน กันกับ บางทีโกรธคนแต่กลับไปทำลายสิ่งของ ทุบตีข้าวของ ถ้วยชาม แตกกระจัดกระจาย ไปก็มี ธรรมดาคนขี้โกรธนั้น ย่อมมีใบหน้าไม่มีน้ำมีนวล ในใบหน้า เหี้ยมโหดดำ อำมหิต ค่ำ เป็นใบหน้าที่แขวงไปด้วย กิ้วกราดแห่งความ หมก หม่นหมองร่าง ทุกข์ร้อนมีสุขภาพร่างกายทรุดโทรมเร็ว แก่เร็ว ตายเร็ว อายุสั้น พันตาย และในบั้นปลายแห่งชีวิตมักจะเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต เพราะเลือด วิ่งถูก ตันความดันโลหิตเฉียบพลันและรุนแรงอันเกิดจากความโกรธ บ่อยๆ จึงเกิดอาการ เส้นโลหิตแตก และกลายเป็นคนอัมพาต นอนติดเตียงไปในที่สุดก็เพราะมาจากความโกรธนี่แหละ ความจริงความโกรธที่เป็นโรคร้าย ที่คอยบ่อนทำลายคุณภาพจิต และสุขภาพร่างกายของบุคคลผู้ถูกความโกรธ เข้าครอบงำ อย่างมากมายและเป็นโรคที่ ทำให้คนกลายเป็นคนที่ เป็นพิษ เป็นภัย ต่อผู้อื่น ได้อย่างง่ายดายเหมือนคนเสพ ยาบ้าก็เรียกว่าป่วยใจป่วยจิตเพราะควบคุมสติไม่ได้ก็ทำลายพ่อแม่ฆ่าพ่อแม่ฆ่าน้องทำลายคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเราควบคุมจิตใจไม่ได้ ก็คือขาดสติไป เพราะฉะนั้นความโกรธนี้ต้องให้มีสติเป็นเบรก คนเราก็เกิดความมืดมน ลืมเหตุลืมผลลืมตัว ไปชั่วขณะ ชั่วอารมณ์โกรธแค่วูบเดียว สามารถทำร้ายได้แม้แต่พ่อแม่ ผู้บังเกิดเกล้า ของตนเอง โทสะความคิดประทุษร้าย ตามความโกรธนี้ เมื่อเกิดขึ้นแก่บุคคล ผู้ใดแล้ว ถ้าบุคคลผู้นั้นไม่เคย ฝึกฝนอบรมจิตใจ ด้วยขันติความอดทนและเมตตากรุณาความหวังดี ปรารถนาดีไว้บ้างพอสมควรก็อาจจะ ระงับ ลงได้ แต่ถ้าระงับไว้ไม่ได้ทันท่วงที ความโกรธจะมี อาการรุนแรงขึ้นไป อีกขั้นหนึ่งคือโทสะ ความคิดหาทางประทุษร้ายคิดทำลาย สิ่งมาสิ่งของทำให้จิตใจเดือด เดือดดาลคิดล้างผลาญคิดทำให้เสียหายคิดทำให้ พินาศวอดวาย จุดแรกที่สุดคือความโกรธจะทำลาย ก็คือจิตใจของผู้โกรธนั่นเอง ครั้นแล้วจึง ไปทำลายคนที่อื่นและสิ่งอื่นต่อไปเปรียบเสมือนลูกระเบิด ทำลาย นั่นแหละ พอมันระเบิดขึ้นแล้ว สิ่งแรกที่มันทำลายก็คือตัวของมันเอง เมื่อตัวของมันเองแตกละเอียดแล้วจึงจะไปทำลาย ตึกร้านบ้านช่อง และผู้คนต่อไปฉันใด โทสะความคิดประทุษร้ายนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วย่อมทำลาย สมรรถภาพของจิตใจให้เสีย ความหนักแน่นเสียความ มั่นคงเสียความทรงตัว ทำลายคุณธรรมความดีที่มีอยู่ในจิตใจ ของตนเอง เช่น ความกตัญญูกตเวทีความอ่อนโยนความเมตตาความกรุณา ความว่าง่ายสอนง่ายความสุขุมรอบคอบความมีเหตุผลเป็นต้น ได้พินาศไป ทำให้เป็นคนมีจิตใจอำมหิตโหดร้ายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณ คนเป็นคนหัวแข็งเป็นคนหัวไม้เป็นคนอันธพาล ว่ายากสอนยาก เป็นคนมุทะลุดุดัน เป็นคน หุนหันพลันแล่น เป็นคนทำอะไรตามอารมณ์ไม่มีเหตุผล ครั้นแล้วจึง ถูก ลามไปถึง ทำลายคนอื่นๆให้พินาศ วอดวายต่อไป โทสะความคิด ประทุษร้ายนี้ เมื่อเกิดขึ้นครอบงำในจิตใจของ บุคคลใดแล้ว ก็ทำให้บุคคลนั้นเกิดความ มืดมน ไม่คำนึงถึงเหตุผล ไม่คำนึงถึงคุณงามความดีทุกประการ ดัง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนที่ถูกโทสะ ความคิดประทุษร้ายครอบงำจิตใจเสียแล้ว ย่อมไม่รู้ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ ย่อมมองไม่เห็นความถูกต้อง ความเหมาะสม เหตุผล ตามความเป็นจริงโทสะ ความคิดประทุษร้ายเข้า ครอบงำ นรชนใดคราวใด ความมืดมนแห่งจิตใจ ย่อมมีในคราวนั้น ดังนี้เป็นต้น ส่วนพยาบาทความผูกอาฆาตจองเวร โทสะความคิดประทุษร้าย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ รีบระงับลง เสียให้ได้ก็ดีหรือระงับไว้ไม่ได้ปล่อยให้ทำลาย คนอื่น ได้สมกับความ โกรธแล้วก็ดี มันก็ สงบลงได้เอง หลังจากได้ทำความพินาศวอดวาย ย่อยยับไปแล้ว ผลที่เกิดแก่บุคคลผู้โกรธ ก็คือความเสียใจ เป็นอย่าง น้อยความเสียคน เป็นกลางและ ความตายเป็นที่สุด แต่ถ้าไม่สามารถจะทำลายคนอื่น คนที่ตนโกรธได้ เพราะเหตุใดเหตุใดก็ตาม บุคคลผู้โกรธนั้นก็คิดผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกันต่อไป คิดถึง ทีไร ความพยาบาท จองเวรนั้นก็ บ่อนทำลายจิตใจของตนเองตัวเอง ให้หมด ความสุข ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับก็มี ผู้ที่เสียประโยชน์ก็คือตัวเองนั่นแหละ ความจริง คนที่เขาว่า เราเพียงคนครั้งเดียว เสร็จแล้วเขาก็ไม่คิด ติดใจ กลับ ไปบ้านเขา กินได้นอนหลับตามสบายของเขา แต่คนที่ชอบผูก โกรธผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรนั้น ไม่ยอมเลิกลาแล้ว ต่อกัน พยายามจดจำ นำเอาคำด่าว่าของเขาของคนอื่นมา ด่าว่าตนเอง ชอกช้ำแล้ว ช้ำอีกเป็นหลายร้อยครั้ง ไม่รู้จักจบจักสิ้น บางคนกลัวจะลืมถึงกับจดบันทึกไว้ด่าว่า ตัวเองต่อไปก็มีแล้วใคร เล่าเดือดร้อนใจ ก็ตัวของคนผู้โกรธนั่นเอง ลอง คิดดูเถิด คนอย่างนี้ไม่โง่แล้ว ละใครจะโง่ เพราะฉะนั้น กิเลสตระกูล โมหะ คือการ คนเรามักถูกกิเลส โลภะความอยากได้ ทางทุจริตหรือโทสะความคิดประทุษร้ายเกิดขึ้นครอบงำใจอยู่เสมอๆนั้นเมื่อสืบ สาวเข้าไปมูลเหตุ มูลต้นเหตุแล้ว ก็จะพบว่าล้วนมีมูลเหตุมาจาก กิเลสอันสำคัญคือโมหะ ความหลง ความหลงเขลาความโง่เขลาเบาปัญญา ความไม่รู้จริงความไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีได้แก่อาการที่จิตทำงานโดยปราศจากความรู้สึกผิดชอบจึงทำให้กลายเป็นคนหลงโลภะ อยากได้ทะเยอทะยาน ขนขวายทำทุจริตนานาประการบ้างทำให้เกิด ความโกรธความอาฆาตพยาบาทจองเวรบ้าง ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องที่ทำ ลงไปเพราะอำนาจโทโมหะ ความ ลุ่มหลงโง่เขลาเบาปัญญา ชักพาไปทั้งสิ้น ผู้มีความปรารถนานำให้ชีวิตเจริญก็ต้องละกิเลสตระกูล ความโลภความโกรธความหลง ละจากความโลภะและก็โทสะโมหะไปให้เบาบางและหมดไปชีวิตเราก็จะมีความสุขมีความเจริญในยุคปัจจุบันนี้คนมีความพยาบาทปองไว้ปองเวรก็เพราะหวังประโยชน์ ถ้าเราไม่หวังประโยชน์ต่อใครเราก็ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมไม่ต้องไปโกรธอาฆาตบุคคลใดเขาอยู่ให้สบายๆเดี๋ยวเราก็ตาย ไม่เกินร้อยปีตายหมดนะญาติโยมตายหมดนะรวมทั้งอาตมาด้วย ไม่เกินร้อยปีตายหมดแล้วเราจะโกรธกันไปทำไมเราจะชิงดีชิงเด่นแย่งชิงกันไปทำอะไร อะไรมีน้อยก็แบ่งให้กันเป็นทีละน้อย ต่อไปก็ได้เป็นทุกคนต่อไปก็ได้กินกันทุกคนแหละเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย กิเลสทั้งหลายสามตระกูลที่บรรยายมาย่นย่อ วันนี้รู้สึกว่าจะ สังขาร สัญญา จะจำไม่ค่อยแม่นละแต่ก็ พอที่จะได้นำสนทนากับญาติโยมได้ ในเรื่องตระกูลกิเลสทั้งดีตระกูลที่ทำให้คนกิเลสชั่วตระกูล ความโลภโกรธหลงนี่แหละเป็นตระกูลที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะนี่แหละทำให้คนเสียคนทำให้คนตาบอดทำให้คนขาดปัญญาก็เพราะตระกูลเหล่านี้พิจารณาแล้วก็นำไปประพฤตินำปฏิบัติอาจจะเป็นธรรมะ กระจายออกละเอียดสักนิดหนึ่งแต่ก็เพื่อทำความเข้าใจ ในหน้าที่เราเป็นคนไทยเราเป็นชาวพุทธต้องรู้ให้แจ้งแล้วก็จะได้เกิดปัญญา ดังที่ขยายความอธิบายมาขอญาติโยมทุกท่านจงรับอนุโมทนาบุญตามสติปัญญาของผู้บรรยายในการครั้งนี้ด้วยตัวหน้ากันเถิด